คำชมอะไรรู้ไหมที่ผู้ชายอยากได้ยินที่สุด บางคนอาจจะแบบหล่อใช่ไหมไม่ใช่ บางคนอาจจะแบบรวยใช่ไหมก็ไม่ใช่นะครับ จริง ๆ ผู้ชายอยากได้ยินคำชมที่เกี่ยวกับว่าเราเก่งเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ฟังก่อนนะ หลักการของคำชมก็คือว่าพูดอะไรไปให้อีโก้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าแบบ พองขึ้นมา อันนี้คือหลักการของคำชม ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปชมว่าเขาหล่อเขากล้ามบึกอะไรแบบนี้มันก็โอเค แต่อีโก้มันยังไม่ได้มานะครับ เพราะมันไม่ใช่ความสามารถ มันเป็นเกิดมาแบบนี้อาจจะได้ยินมาบ่อยแล้วนะครับ ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับความสามารถนั่นหมายความว่าเขาได้ไปเรียนรู้กระทำแล้วก็สิ่งนั้นเป็นที่ยอมรับพอเป็นที่ยอมรับอีโก้มันก็จะมา ถ้าเขาเก่งเรื่องงาน เขาเก่งเรื่อง marketing เขาเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้คุณนะครับแล้วคุณชมเข้าไปตรงนี้ ว่าแบบว่ารู้ได้ไงว่าซื้อเค้กมาไอ้แบบนี้ฉันชอบมาเก่งจังเลย คนได้ยินก็รู้สึก นะครับเขาเก่งเรื่อง marketing ก็บางทีก็อย่าไปตรงๆนะ สมมติเขาพูดอะไรมาปุ๊บแล้วก็แบบโหมุมนี้ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะพี่คิดได้ไงอ่ะแจ๋วเลยว่ะ นะฮะอีโก้ก็จะพองขึ้นมา และเชื่อไหมถ้าคุณอวยแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาติดคุณ แต่มันต้องผสมอะไรอีกหลายอย่างนะ ดังนั้นอันนี้เป็นแค่ทิปเล็กๆนะ อยากเป็นทั้งหมดเลยนะ ลองเรียนคอร์ส New You ของ Club Gig ดูสักรอบหนึ่ง แล้วด้วยคุณจะเป็นคนใหม่ที่คนไม่กล้าทิ้ง และอยากอยู่ใกล้คุณตลอดไป